สวมใส่กับนิ้วมือแล้วจะเป็นประมาณนี้เนาะไซส์วงนี้สวยมากเป็นงานหยกด้วย งานหยกอาเกตต่างกันนะ เดี๋ยวสวมใส่ให้ดู อันนี้จะเป็นอาเกตอยู่ด้านบนพี่อาเกตจะเป็น วงบนส่วนหยกจะเป็นวงล่างนะพี่เนื้อเขาจะต่างกันพี่เราสามารถสังเกตได้ชัดเลยว่า อันนี้จะเป็นอาเกตที่จะเป็นหินนี้จะเป็นหยกนะพี่นะแตกต่างกันเลย สังเกตได้ชัดเลย พาราจะไม่ต่างกันมากจ้ะพี่จ๋าพาราจะไม่ต่างกันมากพี่หยกนะพี่หยกวงล่างพี่จ๋าหยกวงล่างจะอยู่ที่ 250 ส่วนอาเกตวงบนจะอยู่ที่ 150 พาราไม่ได้ต่างกันมากนะ อยู่ที่คนชอบเลย งานสวยเหมือนกันและความหมายดีเหมือนกันอาเกตจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจะช่วยในเรื่องของความโชคดีส่วนหยก หยกก็ถือว่าเป็นความหมายที่ดีอยู่แล้วพี่จะช่วยในเรื่องสุขภาพร่างกายการงานการเงินเหมือนกัน และแต่คนชอบเลยพี่เนาะหยกทั้งหยกทั้งอาเกตมีความหมายที่ดีเหมือนกันจ้ะพี่จ๋าลูกค้ามีงบประมาณไหนแจ้งได้พี่เมย์ พี่เมย์สวัสดีค่ะ พี่คอปสวัสดีค่ะ พี่ชัยนะรงรับชมมา รับชมกันมานานแล้วพูดคุยกับแม่ค้าได้เนาะ